สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Sararif นะครับ สั่งเมล็ดหญ้านะครับ เราลงมาดูว่าจะปลูกขึ้นกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ของก็มาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะจากกล่องกันนะครับ ก็ลองดูว่าข้างในกล่องเป็นยังไง ก็แกะออกมานะครับ ก็จะมีเมล็ดหญ้าน้ำหนัก 1 กิโลนะครับ อย่างแรกเราก็เตรียมถาดไว้ก่อนนะครับ จะเอาไว้เพาะหญ้าครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นดินปลูกนะครับ ก็ Sararif ก็จะใช้มูลไส้เดือนนะครับในการปลูก เราก็เริ่มด้วยการใส่ทรายกันก่อนนะครับ ตามมาด้วยดินมูลไส้เดือนนะครับ ที่เราจะเอามาโรยนะครับ เราก็จะเอามาโรยทับทรายที่เราเตรียมไว้นะครับ คราวนี้เราก็จะเอาเมล็ดหญ้านะครับ มาโรยต่อครับ เราก็จะเอาเมล็ดหญ้านะครับ มาหว่านให้มันเท่าๆกันนะครับ ในแต่ละกระบะที่เราเตรียม อันนี้ก็จะเป็นภาพของเมล็ดหญ้าที่เราโรยกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะโรยบนแปลงกระบะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเอาทรายมาโรยกลบตัวเมล็ดหญ้าที่โรยก่อนหน้านี้ครับ เวลารดน้ำนะครับ ก็รดด้วยสเปรย์จะดีกว่าครับ เนื่องจากเมล็ดหญ้าที่เราโรยกันแบบให้ทั่วถึง มันจะได้ไม่กระจายไปตามน้ำที่เรารด คราวนี้เราก็จะเอากระสอบนะครับ มาคลุมสักหน่อยนะครับ เพื่อกันแมลงกันไก่อะไรมากิน การคลุมก็จะคลุมในช่วงเริ่มต้นนะครับ จนกว่าหญ้าจะงอกออกมา ตอนนี้ก็ผ่านมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มออกมากันแล้วนะครับ หญ้าที่ขึ้นมาแล้วครับ เราก็เอามาปูบนพื้นดินครับ ที่เราเตรียมไว้ พอเราปูเสร็จแล้วครับ เราก็เอาน้ำมารดให้ชุ่มๆนะครับ แล้วก็ใช้ตีนเหยียบหน่อยๆนะครับ เพื่อให้หญ้าติดดินครับ